สวัสดีครับ แฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน โดยวันนี้พบกับช่อง Start Comment ช่องแห่งการรวบรวมความคิดเห็นและคอมเมนต์ของแฟนกีฬาต่างชาติและอาเซียนนะครับ วันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นและคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลต่างชาติกันนะครับ สำหรับสาวไทยนั้นสู้เต็มที่ก่อนจะพ่ายแคนาดาไป สามต่อหนึ่ง เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง นะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ไทยและแคนาดาด้วยผลงานก่อนหน้านี้ทั้งคู่นั้น ชนะมาทั้งคู่เลยนะครับ วอลเลย์บอลหญิงไทยนั้น เอาชนะโดมินิกันไปได้ สามต่อสอง เซต ส่วนวอลเลย์บอลแคนาดานั้น ชนะเยอรมนีไปได้ สามต่อสอง เซตเหมือนกันนะครับ โดยผลการแข่งขันของคู่นี้นั้น วอลเลย์บอลหญิงไทยสู้อย่างเต็มที่ก่อนจะพ่ายแคนาดาไป สามต่อหนึ่ง เซตนะครับ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า นะครับ โดยทำให้หลังจบเกมในนัดนี้นั้น ได้มีความเห็นแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติ ได้มีความสนใจกับเกมนี้อยู่บ้างนะครับ เรามาฟังความเห็นกันนะครับ เริ่มต้นด้วยคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติก่อนเลยนะครับ คอมเมนต์แรก เป็นเกมที่ดี บอกตามตรงว่าเซตที่สองแรกรู้สึกลังเลใจ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ พวกคุณทำได้ดีที่สุดแล้ว ภาคภูมิใจในตัวคุณมาก พวกเขาสูงขึ้นเรื่อยๆ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ วันนี้ผลงานทีมชาติไทยไม่ดี กองหลังไม่ดีเลย ดูเครียดเหมือนกับวันนั้นกับโปแลนด์ แคนาดานั้นพัฒนาขึ้นมาก แค่ว้าว ขอแสดงความยินดีแคนาดา คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ไทยแพ้ สามหนึ่ง แคนาดาชนะการแข่งขัน แคนาดานั้นดีกว่าไทยในปัจจุบันมาก คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลท่านต่อไปนะครับ เราภาคภูมิใจในตัวคุณเสมอ แม้ว่าวันนี้จะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม สำหรับพวกคุณที่ได้มาอีกครั้ง เราเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ยินดีด้วยทีมแคนาดา เป็นงานที่ยอดเยี่ยม ประทับใจมากทีมไทย คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ยินดีด้วยแคนาดา คุณสมควรที่จะเป็นผู้ชนะ สู้ต่อไปสาวไทย พร้อมให้ความช่วยเหลือเสมอ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ เฮ้ พวกเขาอาจจะเข้ารอบรองชนะเลิศและชนะทุกทีม ว่างั้น ฮ่าฮ่าฮ่าคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ แคนาดาเป็นทีมที่แข็งแกร่งจริงๆ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ความแข็งแกร่งทางกายภาพของไทยนั้นลดลงเกินไป ทีมไม่มีการหมุนเวียน เล่นกับทีมแข็งๆ มันแข่งขันกันหมดรอบที่สองนี้คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ จริงๆ แคนาดาเล่นคมมากตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีที่แล้วดูแคนาดาเล่นดีมาก ประทับใจในการเล่นตลอด คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ แคนาดาคือของจริง คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อมานะครับ ยังคงรักพวกคุณ ทีมไทยสู้ต่อไป เราภาคภูมิใจในตัวคุณคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ขอแสดงความยินดี ประเทศไทย คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติท่านถัดไปนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมแคนาดา สำหรับสาวไทยของเรา เดินหน้าต่อไปและยิ้ม เราอยู่ข้างคุณตลอด ทางไม่ว่าจะชนะหรือแพ้คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ยินดีด้วยแคนาดา แต่เชียร์ไทยตลอดไป คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ทีมหญิงไทยสู้ได้ดี แต่ทีมแคนาดาตัวผู้เล่นสูงกว่า และตีบอลได้สูงกว่าบล็อกทีมไทย เกมวันนี้สมควรเป็นผู้ชนะ จะเชียร์ไทยต่อไปคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ฉันจะเชียร์คุณตลอดไปประเทศไทย คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อมานะครับ แคนาดาเตรียมการมาได้ดีมาก ขอแสดงความยินดีกับชาวแคนาดา ยังคงภาคภูมิใจและสนับสนุนไทยของฉัน ครั้งหน้าจะได้ทำให้ดีกว่านี้ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ดีมากประเทศไทย รักนะ ฉันภาคภูมิใจในตัวคุณทั้งหมด คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ยินดีด้วยกับชัยชนะแคนาดา ก้าวต่อไปของประเทศไทย คำทักทายจากบราซิล คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ยินดีด้วยแคนาดา ทำผลงานได้ดี พัฒนาขึ้น ยินดีกับประเทศไทยด้วย เป็นทีมที่แข็งแกร่งจากบราซิล คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ยินดีด้วยไทยแลนด์ สู้ต่อไปสำหรับเกมต่อไป คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ดีใจด้วยนะ แคนาดาที่ชนะ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ไม่ใช่วันที่ดีของสาวไทย คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ขอแสดงความยินดีกับแคนาดา คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ โชคร้ายลืมมันไปเถอะ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ยินดีด้วยแคนาดา คุณเล่นได้ดีในวันนี้ สมควรได้รับชัยชนะ ทีมชาติไทยคุณพยายามเต็มที่แล้ว สู้ต่อไป คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ น่าเสียดายสาวไทย คุณเก่ง แต่มันไม่ใช่วันของคุณสำหรับวันนี้ ยกนิ้วให้ทุกคน คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ เราเชียร์ประเทศไทย เรารักประเทศไทย ขอแสดงความยินดีแคนาดา คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ฉันรู้สึกเหมือนไม่มีตัวบล็อกสาวไทย ขอแสดงความยินดีกับเกมในอนาคตของพวกเขาด้วย และนี่ก็เป็นความเห็นสุดท้ายของแฟนวอลเลย์บอลต่างชาตินะครับ เธอเก่งมากสาวไทย ฉันหวังว่าจะได้เล่นนัดต่อไป คุณจะทำให้เรายิ้มได้ดี สุดยอดทีมไทยแลนด์ ฉันรักคุณ จบไปแล้วนะครับกับความเห็นและคอมเมนต์ทั้งหมดนี้ และนี่ก็เป็นความเห็นของแฟนๆวอลเลย์บอลต่างชาตินะครับ สำหรับนัดต่อไปของวอลเลย์บอลหญิงไทยนั้น จะพบกับทีมวอลเลย์บอลเยอรมนี ในวันที่ ห้า ตุลา เวลา ยี่สิบนาฬิกาตรงนะครับ หากดูจบแล้วมีความเห็นกันอย่างไรบ้าง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง Star Comment ได้เลยนะครับ ถูกใจตรงไหนก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อๆไปได้นะครับ สวัสดีครับ